แล้วจ้าทุกคน เห็ดย่าง หอมๆ เดี๋ยวเฮามาราดน้ำจิ้มแล้วก็กินกันนะ เบิ่งน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆ เลยจ้ะทุกคนจ้า มาเด้อ มากินเห็ดย่างนำกัน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า กลับมาเจอกับข่อยอีกแล้วในช่องเทยไทยในอเมริกาจ้า เจอกันมื้อนี้แน่นอนจ้าทุกคนจ้า ก็ต้องมีเรื่องมีราวมาคุยกันอย่างเคยเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบว่า ลมพัดค่อนข้างแฮงแฮงทุกคน ลมแบบว่าจักมาแต่ไสเนาะ ลมแฮงแล้วก็แดดฮ้อนพัดวือๆๆ จากทางนอกจ้า ตอนข่อยไปย่างเห็ดเนาะ ก็กินย่างเห็ดเรียบร้อยเลยเด้อคนจ้า แซ่บ น้ำจิ้มก็เผ็ดๆ แหน่จักหน่อยนะจ้า โอ้ย เข้ากันขนาดจ้ากับเห็ดย่างเนาะ ผู้ใดมักกินเห็ดย่างคือข่อยก็ไปเฮ็ดกินนะจ้าทุกคน มาเข้าเรื่องราวของเฮาจ้า เป็นหยังข่อยคือ สมควรสิเห็นใจสามีเนาะทุกคน มันเป็นเรื่องของพ่อกับลูก ข่อยสมควรสิไปยุ่งบ่ หรือว่าข่อยสมควรสิจะเห็นใจสามีบ่ ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดแนวนี้กับเพิ่นน่ะนะ ถามว่าลูกสาวเพิ่นเฮ็ดอิหยัง สามีข่อยคือแบบว่าเศร้า คือเครียดจั่งซี้นะทุกคน เดี๋ยวข่อยก็สิมาเว้าสู่ทุกคนฟังเนาะ ข่อยก็ยังไออยู่เด้อจ้ะทุกคน ยังบ่ทันได้เซาไอเนาะ ก็ยังไออยู่จ้ะ ช่วงกลางเว็นเนี่ย ช่วงเฮ็ดคลิปจั่งซี้นะจ้ะทุกคน ก็สิไอเป็นพักๆ จ้ะ กว่าสิได้คลิปหนึ่งเนี่ยทุกคน ข่อยหยุดไอไปสามสี่รอบเลยจ้ะทุกคน ก็มาเข้าเรื่องเข้าราวของเฮานะจ๊ะ คือมื้อวานมื้อก่อนเนี่ย สามีเพิ่นมาบอกข่อยว่า เพิ่นส่งข้อความไปหาลูกสาวเพิ่นน่ะนะจ๊ะ กว่าลูกสาวเพิ่นสิตอบมาก็ผ่านไปอีกมื้อสองมื้อจ้ะทุกคน ฮู้บ่ลูกสาวเพิ่นตอบว่าแนวใด ฉันบ่อยากคุยกับเธอ ลูกสาวเพิ่นว่าแนวนี้นะจ๊ะทุกคน เพิ่นก็มาบอกข่อย ว่าลูกสาวเพิ่นเนี่ยบ่อยากคุยนำเพิ่น ข่อยสมควรที่จะเห็นอกเห็นใจเพิ่นบ่ หรือสมควรสิสมน้ำหน้าเพิ่นดีจ้ะทุกคน ทุกคนมีความคิดเห็นแนวใด อันนี้ก็ข้อยก็บ่อยากยุ่งนะจ๊ะ เรื่องของพ่อกับลูกเพิ่นซี้นะจ๊ะทุกคน ข้อยต้องย้อนไปอีกนิดนึงนะจ๊ะ ตอนที่พ่อเพิ่นกับข้อยเนี่ย แต่งงานกันเนาะจ๊ะ เพิ่นก็เครียดเด้อจ้ะทุกคน ส่งข้อความมาไว้ พ่อเป็นหยังคือต้องแต่งงานใหม่จั่งซั้นจั่งซี้นะ ก็เครียดให้พ่อแนวนั้นแนวนี้ ว่าให้พ่อจั่งซั้นจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน ตอนแต่งงานกับข้อยใหม่ๆ อะนะ ข้อยก็รู้อยู่ว่าลูกสาวเพิ่นก็คือสิบ่มักข้อยดอกหั้นนะ ข้อยคิดว่าประมาณเนี่ย ลูกสาวเพิ่นคือสิบ่มักขี้นงขี้หน้าข้อยดอก ขนาดพ่อแท้ๆ เขายังบ่คุยนำเลยจ้ะทุกคนเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นปีจ้ะ จากที่แต่งงานกับข้อยนะ ลูกสาวเพิ่นบ่คุยนำเพิ่นน่ะ เป็นปีเลยทุกคน เพิ่งมาคุยหว่างปี 2 ปีหลังนี่เอง แล้วก็มื้อวานมื้อก่อนเนี่ย พ่อเพิ่นส่งข้อความไปถามอะนะ เพราะว่าลูกสาวบ่เคยแบบว่าส่งข้อความหรือว่ามาคุยมาอิหยังกับพ่อเลยจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยบอกข้อยว่าส่งข้อความไปหาลูกสาว ลูกสาวก็ตอบมานี่ว่า ฉันบ่อยากคุยกับเธออีกแล้วจั่งซี้นะ เป็นพ่อก็สิเสียใจอยู่ดอกเนาะ แม่นบ่จ๊ะทุกคน ในความรู้สึกพ่อเนาะ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่จนได้ผัว ได้มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าลูกก็บ่สนใจเนาะ นี่แหละจ้ะทุกคน สังคมฝรั่ง สังคมครอบครัวฝรั่ง ถ้าลูกได้ใหญ่ ได้มีครอบครัว แยกไป มีแฟน มีครอบครัวเป็นของเจ้าของแล้ว เขาสิบ่สนใจพ่อแม่จ้ะ เนี่ยคือนิสัยของฝรั่ง ตอนลูกสามีนะจ๊ะ ตอนนางอายุได้ 18 ปีเนาะ นางก็ออกไปหาเงิน หางานเฮ็ดเอง ไปเช่าอพาร์ตมงอพาร์ตเมนต์อยู่เองซี้นะ แต่คนก็บ่ค่อยได้มาสนใจพ่อแม่สิเป็นอยู่จั่งใด เพราะว่านางก็มีแฟนซี้นะ แต่คนเนี่ยคือครอบครัวฝรั่งเนาะ เขาก็สิอยู่ไผอยู่มันนะ แต่คนบ่ได้อยู่เป็นแบบว่าซ่อยเหลือซึ่งกันและกัน นอกจากเนาะ นอกจากสิเป็นมื้อสำคัญอีหลีแต่คน อย่างมื้อคริสต์มาส ปีใหม่ หรือว่า Thanksgiving หยังซี้นะ เพิ่นสิได้ไปพบปะกับครอบครัว ถ้าบ่ได้มีมื้อสำคัญก็คือต่างคนต่างอยู่เนี่ย คือนิสัยฝรั่งเนี่ย คือครอบครัวฝรั่งก็คือแบบอยู่ไผอยู่มัน บ่มีไผมาสนใจ ไผสิเป็นจั่งใดก็แล้วแต่นะ โดนๆ สิได้แบบว่าถามคงถามข่าวกันจักเทื่อเนาะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีครอบครัว มีลูกมีเต้าต้องดูแลจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน ถามว่าข้อยเนี่ยก็บ่ได้ ซ้ำเติมเพิ่นดอกว่า ข้อยก็ลิโตนอยู่เนาะ ลูกสาวบ่เว้านำซี้นะ เพราะว่าพ่อแม่เฮาก็บ่ได้เคยสอนว่าเนี่ย คนจ่ม คนเสียใจ คนนั่นคนนี้ เฮาต้องไปเหยียบ ไปซ้ำ ไปเติมเขา ไปสมน้ำหน้าเขา พ่อแม่ก็ เฮาก็บ่เคยสอนมาแนวนี้เนาะจ้ะทุกคน ก็เห็นอกเห็นใจอยู่เนาะ ลูกสาวบ่เว้านำหั้นนะจ้ะ ก็ข้อยก็บ่ได้เว้าอิหยังมากมาย ข้อยบอกว่าก็รอไปก่อน ถ้าเบิ่งก่อน ก็เธอก็ส่งข้อความไปบอกติล่ะว่าเป็นหยังคือบ่อยากคุยนำซี้นะ บ่แม่นว่าส่งแค่นั้น ลูกสาวส่งมาบ่อยากคุยนำก็คือจบซี้นะ ข้อยรู้อยู่ว่านางก็บ่ค่อยมักข้อยปานใดซี้นะ ลูกสาวสามีนะ ตั้งแต่ช่วงที่แต่งงานกันใหม่ๆ แล้ว ขนาดพ่อนางก็ยังบ่คุยเลย นับประสาหยังนำข้อยซี้นะจ้ะทุกคน ข้อยก็บ่เคยเห็นหน้าลูกสาวเพิ่นดอกจ้ะทุกคน หมายถึงแบบว่า เห็นโตเป็นๆ เพราะว่าข้อยยังบ่ทันได้เคยไปเยี่ยมครอบครัวสามีหรือว่าจั่งใดเนาะ ก็ยังบ่เคยเห็น เคยเห็นแต่ในลงในรูปจั่งซี้นะจ้ะ ลูกสาวเพิ่นก็เป็นคนงามเลยทุกคน แต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่าอ้วนขึ้น น้ำหนักขึ้น ใหญ่ขึ้นจั่งซี้นะเนาะ ข้อยก็บ่อยากก้าวก่ายนะจ๊ะ ก็เห็นแบบว่าสามีเศร้าๆ จั่งซี้นะ ก็ทรงๆ คือสิเครียดอยู่เนาะ ลูกสาวบ่เว้านำเนาะ หัวอกพ่อแม่เลี้ยงมาจนใหญ่เนาะ นี่ล่ะสังคมมันบ่คือแบบว่าสังคมไทยเฮาเนาะ ที่แบบว่าคอยซ่อยเหลือกัน คอยปรึกษากันเนาะ คอยแบบว่าให้กำลังใจกันเนาะ อันเนี้ยคือครอบครัวไทย แต่ว่าครอบครัวฝรั่งก็คือต่างคนต่างอยู่ อยู่ไผอยู่มันซี้นะจ๊ะทุกคน ก็ลิโตนสามีอยู่เลยจ้ะทุกคน ถามว่าเขาเฮ็ดบ่ดีกับเฮาก็ยังโอเคอยู่เนาะ เขาก็อันเนี้ย เขาก็จะได้รับกรรมของเขาแล้วที่ได้เฮ็ดกับข้อย แม่นบ่จ้ะทุกคน กรรมของเขาคือลูกเขาเนี่ยมาเฮ็ดกับเขาแนวนี้ เพราะว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดจั่งซี้กับข้อยจั่งซี้นะ กรรมก็ทำงานของมันไปนะทุกคน ผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็สิได้จั่งซั้นแม่นบ่จ้าทุกคน ผู้ใดเฮ็ดดีก็ได้ดี ผู้ใดเฮ็ดชั่วก็ได้ชั่ว ผู้ใดเว้าบ่ดีก็สิเจอประมาณเนี้ย คือจั่งผัวข้อยตอนเนี้ย นางก็สิเศร้าสิหยังแหน่จักหน่อยนะ เพราะว่าลูกสาวบ่เว้านำเนาะ ข้อยเองก็บ่ได้ถามอิหยังมากมายนะจ๊ะทุกคนจ้า เพราะว่าข้อยก็รู้ๆ กันอยู่นะจ๊ะ ว่าข้อยกับสามีเป็นจั่งใดอะนะ เดี๋ยวสามมื้อดี สี่มื้อด่าซี้นะ เนี่ยคือสามีข้อยนะ ข้อยก็เลยแบบว่า อยู่ซื่อๆ ไปสิ บ่อยากแบบว่าแสดงความคิดเห็นอิหยังมากมายนะจ๊ะทุกคนจ้า เดี๋ยวสิพาดพิง เดี๋ยวสิหาว่าข้อยว่าให้ลูกเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้นะจ้ะทุกคน ข้อยก็หุบปากของข้อยอยู่เงียบๆ ดีกว่าเนาะ ปล่อยให้พ่อลูกเขาคุยกันไป จัดการกันไปเองเนาะ ข้อยก็อยู่ห่างๆ ไปเนาะ ทุกคนจะได้บ่มีปัญหาว่าเฮาไปก้าวก่ายเรื่องลูกเพิ่นซี้นะ สิได้มีเรื่องมา เดี๋ยวสามีข้อยสิมีเรื่องมาว่า มาด่าข้อยอีกหั้นนะจ้ะทุกคนจ๋า ก็เลยแบบ ปล่อยๆ ไป ขี้คร้านยุ่ง ขี้คร้านรำไรนำ แล้วแต่ผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็ตามแต่เนาะ ครอบครัวเพิ่นให้เพิ่นจัดการเอาเองเนาะจ้ะทุกคนจ๋า เฮาก็อยู่ของเฮาแบบนี้ล่ะ สิได้บ่มีปัญหากันน่ะนะ เว้าง่ายๆ เนาะ โอเคจ้ะทุกคนจ๋า สำหรับคลิปนี้ข้อยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพจ้า โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย